ไปเถิดเอาผัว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 ไปเถิดไปเลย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 เว้ย
เอ้า
ไปเลย
เอ้า
เดี๋ยวน้องเดินเดี๋ยวน้องเดินเดี๋ยวน้องเดิน
เออ
อย่าเมาชิบหาย เอาละครับวันนี้ใครอยากกินฟรียกโต๊ะส่งเสียงหน่อย แต่ต้องขอละไว้ให้กับผู้ที่ส่งรูปขึ้นจอแจกวาร์ปแล้วกันนะคืนนี้นะที่ผมบอกไปนะครับไปที่ส่งรูปขึ้นจอวันนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับ เครื่องดื่มนะครับค็อกเทลชื่อว่านอนห้องเธอนะเป็น signature ของร้านเลยนะครับแดกเข้าไปปุ๊บเนี่ยตื่นมาไม่รู้นอนห้องใคร และก็รางวัลใหญ่ของเรา
Don't even think about running away, sweetie.
ใช่เรามาเริ่มกันที่รางวัลแรกกันเลยนะครับเอาเป็นมี2รางวัลแรกก็คือเครื่องดื่มนอนห้องเธอ2รางวัล
โดดแยกโดดแยก
นอนห้องเธอ นอนห้องเธอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หมุนหมุนหมุนโต๊ะ A29 เฮ้ยตรงนี้เหรอ เฮ้ยโอ้โหใกล้จอซะด้วย
Welcome to my playground. Ready for a joke now?
นี่ยังไปนั่งกินส้มเล็กอยู่ที่ไหนอะ
ชาบูชาบู
เอายินดีด้วยกับ A29 ครับผม
ตรงนี้คนเยอะ
โอ้เบอร์หนึ่งอีกแล้ว อีกแล้วเบอร์หนึ่ง
มี2รางวัลนะรางวัลแรกมี2รางวัล เครื่องดื่มนอนห้องเธอ รางวัลที่2จะเป็นของใครครับมาหมุนเลยหมุน ไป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 โต๊ะ
ได้ปืนแล้ว
V3 เอา VIP 3พอดี
โต๊ะไหนฮะ
โอ้โหพี่สุดหล่ออยู่ทางด้านนู้นใช่ไหม P3 ฝั่งนู้น นั่ง VIP ฝั่งนู้นแล้วแถมได้รางวัลฟรีต่างหากนะครับยินดีด้วยนะครับผมกับโต๊ะ V3 นะครับ
ใช่แล้ว
กินเท่าไหร่บ้านเพื่อนคืนให้เท่านั้นเหมือนกินฟรียกโต๊ะคืนนี้ใครจะได้รางวัลนี้ไปครับเรามาดูกันนะครับโต๊ะไหนได้รางวัลครับหมุนมาเลย
มาแล้ว
โอ้ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหโต๊ะหน้าโต๊ะหน้าพี่โต๊ะหน้า
อะไร เนี่ย นี่ครับคนนี้ น้องคนสวย A43 โอ้โหยินดีด้วยนะฮะ นี่รวมแล้วน่าจะกินไปประมาณ
30,000
80,000 กว่าบาทนะ ยินดีด้วยนะเดี๋ยวพนักงานน้องๆของเราเดี๋ยวมาจัดแจงให้ใครคนไหนที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่าเราได้ส่งรูปขึ้นไปให้เพื่อนๆเราได้รู้จักหน้าค่าตาแล้วก็ตามไป follow หรือว่าคนไหนที่ส่งรูปขึ้นไปแล้วตามมือกองเดี๋ยวมือกอง
สายเปย์สายเปย์
สายเปย์มีกู ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะขอบคุณส่งภาพขึ้นไปเยอะๆนะขอบคุณกับน้ำใจด้วยกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทิปหรือว่า
คิว cooldown อยู่
รางวัลเครื่องดื่มด้วยนะครับยังไหวปะครับ
ไม่พี่ไหวไหมตอนนี้
กูเนี่ยไหวปะครับ แล้วจะเล่นอะไรต่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูเวลานิดนึงเดี๋ยวเรามีวันเกิดนะแป๊บนึง
ใช่ฮะแล้วก็มีหลายเพลงนะ
ใช่ที่ขอมา
ตอนนี้ขอมาเยอะมาก
Double kill.
ทิปที่โอนนั้นดีด้วยนะครับ
ครับผมเฮ้ย สุขสันต์วันเกิดคุณแพทอยู่ไหนคุณแพท
ใช่ใช่
คุณแพทอยู่ฝั่งโน้น สุขสันต์วันเกิดให้น้องแพทคนสวยฮะ เดี๋ยวเรามาอวยพรวันเกิดให้เจ้าภาพหน่อยก่อนหมดเวลา
Triple kill. Quadra kill.
4 คิวแล้วว่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. เค้กมีไหมเค้ก
ยังไม่มีแต่กูมีเทียน
เค้กน้ำใหญ่ไหมเค้กน้ำใหญ่ไหม
Dominating.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เฮ้ยรอเทียนก่อนรอเทียน Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้ยเทียนมันเล็กไปตรงนั้นอ่ะ
Birthday to you. Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. ภาพของเรา
Unstoppable!
น้องแพทก็อวยพรพี่เติ้ล
ไอ้
Hitless mission accepted.
แบบนั้นอ่ะพูดพลาดไปทำไงพี่
น้องแพทเนี่ยที่เขาถือเค้กอยู่นะ
กูยอมแล้วเหี้ย
ไม่จะบอกว่าถ้าไม่พอไปเอาห้องมือกองได้นะครับ
เฮ้ย
แต่มันติดอยู่อย่างเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
คนนะวันนี้
ยังไงอ่ะ
ก็ต้องไปด้วยกันนะเนี่ย
Triple kill.
ไม่รู้ว่าโสดอยู่หรือ ไม่มีใช่ไหม
ด้วย
บอกเลยหนุ่มๆได้ไหมพี่
อะไรนะ
หนุ่มทุกคนนะ
น้องแพทไม่มีผัว
น้องแพทไม่มีผัวนะครับคืนนี้นะฮะ
น้องแพทอยากได้รางวัลคืนนี้ของขวัญคืนนี้เป็น
Welcome to my playground.
ขอให้สุขภาพ
Ready for a joke now?
ดีๆครับผมถ้าช่วงนี้มีปัญหาหรือว่าอะไรในชีวิตก็ขอให้คลี่คลายขอให้เจอสิ่งดีๆมีคนดีเข้ามาในชีวิตไม่จนไม่เจ็บชีวิตอะไรมากมายไม่จนไม่เจ็บพอแล้วนะเมียสูงมากรวมถึงคนที่เกิดไว้ทุกคนด้วยครับใครที่เกิดไว้ทุกคนก็อวยพรรวมเลยเมียสูงมากทุกคนครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับร่ำรวย
ขอของหน่อย
Happy birthday to you ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเงินที่ได้เงิน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ขอให้เจ้าภาพ
ไปกันต่อเอาสาวโสดคืนนี้
อยู่ไหมอยู่ไหมสาวโสดเนี่ย
ช่วงสุดท้าย ไปไปไป
ทำไมน้องไม่แต่งงานนะการเช่า
ยังไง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 
ขอความรักให้เราใจ เที่ยว
คิว cooldown อยู่
ในวัยชราหย่อนยานแต่งงานยังก็แต่งงานเถอะน้อง เดี๋ยวตายไปโยมพาบาไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องพี่ก้องพี่ก้องทำไมน้องไม่
เอาต้องการ
Killing spree.
มีผัวเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้ามหาเดี๋ยวตายไปโยมพาบาไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานแต่งยังจ๊ะหรือน้องต้องการผัวหล่อๆรู้รักพวกพี่นะก็ใหญ่ แต่งงานกัน แหมตาหวานเลยนะพี่กูตอนเนี้ยตาหวาน
รอเหี้ยเลย น้องฝ้ายน้องฝ้ายไม่เอาเลยนะ น้องฝ้ายไม่เอาเลยนะ รบกวน เวลาสัก
ผมยอมแล้ว
จังหวะ
ผมยอมเลย รอบนี้ปล่อยเขา
ใครไม่ตบมือ
เกมหน้าไม่รู้ เกมหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
1 2 3 We will, we will
เย็ดเป็ด
We will, we will rock you. Come on. Money in the line, make a big noise, when in the street, gonna be a big man someday. You got but off your best, you big this brother, kicking you can all over the place. We will, we will, we will, we will rock you. Come on. We will, we will rock you. We will, we will rock you.
สุดท้าย พรุ่งนี้อย่าลืมมาเจอกับน้องๆพิกซี่ด้วยนะ
ใช่แล้ว
เจอกับพวกผมด้วยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเมาอีกแล้ว
มาให้เบื่อพี่หน้า เอาเพลงนี้ขอมาครับ บ้านเพื่อนรังสิตทุกคน สุดท้ายช่วยกันไม่ว่าจะสู้
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
และไม่มีวันสู้ ว่าได้ใจเธอชูมือจะสู้
ยังไงไปเธอไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้ใจเธอ
แอมกีตาร์โซโล่
สุดท้ายไม่ได้ มีคนมากมายต้องการจะอยู่ฉัน
ตอนนี้สั่งน้ำแข็ง
สิ่งที่เขาฝันไม่ได้อย่างใจหวัง ฉัน
หน้าเวทีสั่งน้ำแข็ง
จะไม่ช้าจะลา จะคิดตัวให้ดีจะคิดว่าที่อยู่ฉันที่อยู่ฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเธอไม่มีคำว่าสู้ หัวใจใจเธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
ลมลงลาง
ก็ไม่กล้าสิ่งหนึ่งคือฉัน
ขอของหน่อย
จะฝ่าไปแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้
ขอบคุณมากเลยวันนี้ที่มาสนุกกันด้วยนะครับผิดพลาดกันไปก็ช่างแม่งมันนะเจอกันใหม่กับเรื่องของวันพุธนะครับนะพรุ่งนี้คอนเสิร์ตจากพิกซี่ด้วยนะ ขออยากมาเจอกันเชิญที่บ้านเพื่อนรังสิตนะ แค่ไหนก็ไปเธอ
ไม่มีคำว่าสู้ หัวใจให้ใจ
จะสู้
แค่ไหน
มา
ไม่มีคำว่าสู้ หัวใจให้ใจ
1 2 1 2 3 4
หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป
ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่า
ครับเดินทางมาถึงเช้ามากทุกคนนะครับขอบคุณมากกับอัลบั้มรังสิตนะ ขอบคุณที่เชียร์ตั้งแต่นะครับช่วยครับพรุ่งนี้มาพลาดนะ เจอกันใหม่นะ มีความสุขมากทุกคน ไปก่อนนะครับ
ฟัง playlist ตามอารมณ์ของคุณในแอป YouTube Music
หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆ หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์หรือบ้านเธอตรงนี้เป็นโกรธนาที่เธอไม่ควรต้องเจอ มันไม่เคยรู้และที่พร้อมจะให้เธอ นางฟ้าองค์หนึ่งกำลังหลงทาง ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล กลับมาพลัดหลงมาเจอกับฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควายอย่างนี้ดูแปลกแต่เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลกจากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจควายควายตัวหนึ่งว่า หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์หรือบ้านเธอตรงนี้เป็นโปรดนาที่เธอไม่ควรเจอ มันไม่เคย มองใจเธอ ต่างกันแค่ไหนใครๆก็รู้ พวกควายเหมือนฉันก็ได้แต่เฝ้าดู คงไม่เคยเจอพวกควายนี้ดูแปลก
skill cooldown อยู่
ก็เห็นว่าแปลกแปลกจากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจควายควายตัวหนึ่ง หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์หรือบ้านเธอตรงนี้เป็นโปรดนาที่เธอไม่ควรเจอ มันไม่เคยรู้และที่พร้อมใจเธอ
skill cooldown อยู่
ให้เป็นนางฟ้า หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ หอบไปเลยไปหอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์บ้านเธอตรงนี้เป็นโปรดนาที่เธอไม่ควรเจอ มันไม่เคยรู้และที่พร้อมใจเธอ